โอ้ไม่ได้เจอกันนานนี่เนโกเนโคเนโคเนโคนี่เจประตูเนโกแปลว่า อันนี้ยังไงก็ P level ได้อยู่ดีเนาะเพราะว่าได้4บาท เปิดในโตไม่ได้วะ13 14 15 16 17 18 19 20 3ตัวนี้ได้20บาท20 21 22 23 24 25 26 27โหแม่ง27บาทเลยนะขายวันนี้เอ้ยได้ตังค์อีกเหรอโหตังค์เยอะจังวะ 2 21ตังค์สตาร์ทเยอะมาก อันนี้อะไรอ่ะผมว่าขวานี้ป่ะเอาตังค์อีกอ่ะ หยิบวอลผ่านมามันได้ใช้หรอวะ อยากได้เนี่ยได้ตังค์อุ้ย game plan ค่อนข้างดีนะอันนี้ game plan ค่อนข้างดีนะครับ
NaKaMa 2025。
2 3 4 5เฮ้ย ดีๆคนนี้เอาดีๆเอาดีๆเราต้องลงแค่3ตัวเนาะ หรือว่าผมขึ้นเลเวลไปเลยวะอีกแบบหนึ่งคือผมว่าผมขึ้นเลเวลไปเลย P level 5ไปเลยลุ้นๆไปเลย ไม่ได้เราต้องพยายามเก็บ Boombot ไว้นะเดี๋ยวผมจะเลี้ยวไป Boombot ผมมี plan เราไม่ควรลง5ตัวนะครับเช็คคนที่1เวล3เวล3พยายามเล่น Cypher เวล4เวล4คนนี้น่ากลัวสุดอะคนที่พยายาม Cypher ยังไม่เจอคนนี้น่ากลัวสุดนะไอเนี่ยโมไอฟอส Cypher น่ากลัวชิบหายเลยกลัวชนะมันเนี่ย เกมแรกแอดมินเลยครับแรกเราก็ไปเลย Cypher เช็คเฮ้ยทำไมมันคนดูทำไมคนนี้มัน force Cypher ผมไม่เข้าใจวิธีเล่นแบบใดครับตัวละคร Cypher ไม่มาไม่ใช่หรอแล้ว force Cypher ทำไม how พี่ชายอยากเล่นเจอแล้ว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  เอ้ามัน drop ไปแล้วนี่ มัน drop ไปแล้วมัน drop ไปแล้วโอเคคนนี้ที่พยายามจะเล่น Cypher แต่เขา drop ไปแล้วเอา 1,000 แต้มเลยพี่โอเค ครับ ก็อยากเล่น ไม่อยากเล่นอ่ะมันไม่ควร force Cypher หมายถึงว่ามันควรลงอย่างอื่นไปก่อนแล้วเรายังไม่มี Cypher เรามี Cypher เราค่อยลงดิเราจะอยากแพ้ไปทำไมโดยที่เรายังไม่มี Cypher เหตุผลคืออะไรอ่ะเหตุผลคืออะไร Boombot คือใช้ Chain Vest ใช่ไหมแล้วผมเปิด Cypher 4ช้าจังเห็นนักแข่งเล่นครับเลยเขาเล่นด้วยครับการเฉลี่ย TFT นี่ผมเล่นเงี้ยสมมติ Cypher ไม่มาผมก็แค่เก็บตัวละคร2 1 2 2 2 3มาก็เล่นไม่มาก็ขายไอ้นี่แม่งลงไปแบบลงไปคือเหมือนรอเล่น Cypher เก็บ50 บาทนี่ผมเวล5เวลผมเยอะมากเลยวะเช็คนะครับเลเวล5เลเวล4เล1 2 3 4 5เลเวล5คนนี้แปลกๆอ๋อมันเอา คีปมาแต่คีปมันได้แค่2คนนะเขาน่าจะเข้าใจเหมือนผมแน่เลยนึกว่าได้ทั้งแถว <laughs> ที่ผมก็เข้าใจนึกว่าทั้งแถวดามาทำไมต้องการกากะเร็วไม่มาเนี่ยเซเว่นมาซ้ำ50 บาทละครับพันแต้มต้องได้ augment เพิ่มเลือดบวก hack ได้เลือดบวก augment กันตายใครจะทำก็ทำครับยากเกินใช่ไงผมถึงยกนิ้วให้ไงครับแบบอยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์ครับก็ยกนิ้วให้แล้วไม่พูดไม่อะไร5เหรอ 25 5หาร4ได้6 บาทมันซ้ายหรือขวาก็ได้อะ ต้นเกมเขาเลือกซ้ายเยอะใช่ปะ ขวากี่คนเนี่ยโหขวา6 คน เลือกเยอะจังอะขวา ใครมันหนักขวาเนี่ย หนักขวาทำไม อุตส่าห์หารให้แล้ว ไม่ลงอะไรเพิ่มนะครับพอดีเบนมันส่งดาวดีนะครับยกนิ้วโป้งให้น้องนิ้วโป้งอยู่แล้วครับทุกคนคิดเหมือนพี่ <laughs> เมื่อกี้เท่าไหร่หาร6เหรอ25หาร6ได้คนละ4 บาทหายไป2 บาทโอเคให้เดี๋ยวด้าน3-1ผมยืนปกติละหนักขวาแล้วบางเขาไม่ตอบครับอ้าวน่าสงสารนะครับพวกแชทหนักขวา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว รุ่นพี่กาลิโอมาแล้วอ้าวผมออกไลฟ์แล้วครับเล่นกระจายแบบนี้อะไรอะ พี่กาลิโอ แต่รุ่นพี่ทรายไม่มานะรุ่นพี่แอนนี่มาแทนคุณปลายกหน้ามาน่าจะเดือนที่2ป่ะเห็นผมเห็น2ดวงขอบคุณมากอย่าลืมเดือน3เป็น4เดือน5ด้วยครับ โอ้โหได้ดุบด้วยวะ ได้ดุบด้วยวะ I have a dupe check เจ้า ผมกล้าไม่ถึงผมเนี่ย คำถามคือผมกล้าใส่แอนนี่ Boombot ไหมกล้าไหมวะกล้าหน่อยกล้าหน่อย กล้าหน่อย มีอะไรให้ใส่บ้าง มีนี่ครับมีวอร์ม็อกกับบัมเบิลไม่ชนะหรอก กล้าน้อย กล้าหน่อยพี่ เดี๋ยวพี่จะเจ็บฟรีรีเลือดไปรีเลือดรีเลือดมันเป็น augment ไอ้มันเป็นประตูปูใช่ไหมมีรีเลือดด้วยว่ะคนดูเอ้ยแต่ผมชอบสายว่ะ no nope nope ใครเขาเล่น Cypher ชนะกันครับใครเล่นก็เล่น ขวาตลกครับตลกโอ้โห เอ้ยแต่ไอ้โกเลมมันเก่งอยู่แล้วเนาะ ผมโมโหเพราะว่าผมกลัวชนะครับเรา forward thinking ไปเลยนะครับ forward thinking เดี๋ยวก็ได้ตังค์อีกจากปูมีตา Boombot ใส่แบนหรือเวกดีที่สุดส่วนตัวให้เวกเพราะเวกคู่กับเออร์กอตอยู่ดีแบนมันจริงๆแบนมันก็มีคู่ใช่ไหมแบนมันจะคู่กับฟีโดแต่ส่วนตัวผมให้เวกอะแต่สุดท้ายแล้วใครก็ได้ครับ ใครก็ได้ที่2ดาวก่อนนะเพราะผมเคยเจอแบน Boombot ที่ใส่ไอเทมเวกได้ซ้ำอะบูบัฟกับกันเบดอะก็เก่งเหมือนกันนะ สาระสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าใส่ให้ใครสาระสำคัญอยู่ที่ว่าใคร2ดาวก่อน สาระสำคัญอยู่ที่ตรงนั้นครับ Who is two star Who is two star boy ปกโดนแฮกกลับมาแล้วใช่แล้วครับ Cypher 5เลยเหรอพี่ชายเก่งแบบปะไม่ใช่มันแล้วแม่งเล่น Cypher จริงแต่เขา Cypher 5แล้วอะแต้ม175เวล6มีเซตนินจานี่ไงมันฟอร์จริงไม่ฟอร์จริง งงแดกเลยเวล6มีเซตนินจาเลี้ยวเวล7เราตัดได้กี่ตัว1 2 3 4 5โหเอาดีๆเอาดีๆเวียดนาม เอาดีๆเซตมีเซตกับมีแอนนี่ที่สามารถทำเป็น โอเคแอนนี่แม่งไปแล้วไอ้นั่นแม่งตัดเซตผมแน่เลยวะ โอ้มันตัดเซตเราอะตัดเซตเราอะไอ้คนที่ได้ Cypher เหมือนผมจะต้องรับ37ว่ะผมจะตายแล้วอะ ชีฟใส่ได้นะ ให้เออกดก็ยังได้เพราะว่าถ้าเราเล่น Boombot เยอะสุดท้ายแล้ว Boombot มันต้องการผมลงนี้ได้ป่าวะ Boombot มันต้องการ Statikk Shiv เพราะว่า damage เวทมันเยอะไอ red buff เนี่ยรอได้ หรือว่าคุณซูไปเลยวะเอ้ยหรือว่า red buff ไปเลยวะคุณซูเลยวะ red buff ไปเลยก็ได้ คนนี้แต้มเท่าไหร่อ่ะ231แต้มเขาตามเลย ตัดตัวละครหน่อยเฮ้ย1 2 3 4 5 6เวล7ตัดได้ตัวเดียวว้า โคตรเจ็บเจ็บเกินไว้ด่านปูมาทีไรแม่ง Cypher นี่มาตลอดได้อะไรเพิ่มผมขึ้น7ไปมีประโยชน์ปะไม่แค่ลงตัวละครเพิ่ม อยากเจอ Cypher รอบหน้า แล้วผมก็รับไปแล้วรับไปเลย ไม่เจอ307ผมก็เล่นได้เหมือนเดิมนะใช่ไหมรางวัลเฉลี่ยเรา370ถึงแน่ๆ307อะ ไม่เหมือนจะชนะเลยวะ ชนะมันถึงป่ะวะ307ถึงปะเนี่ยอ๋อถึงโอเค379ก็คือได้370มาแหละ5 บาท4ตัวไอ้ NaKaMa 5 บาท4ตัว โอเคได้แต่ item 5 บาท4ตัวไม่มีอยู่จริง อันนี้ขาดอะไรอ่ะขาด Dragon Claw ใช่ไหม โอเคได้ละ อันนี้กุนซู5 บาท 4ตัวผมเก่งเลยนะเว้ย อย่าลืมว่าผมมี dupe ด้านข้างอยู่นะ ผมมี duplicator ด้านข้างอยู่รอเอาจะกดขึ้นเวลเกิน กำลังจะบอกว่ารอรอบหน้าได้ตังค์ขึ้นเวลโล เฮ้ยผมขึ้น9ได้ป่าวะ ก็ดูเราขึ้น9ได้ไหมเนี่ยตังค์เท่าไหร่ปูมันได้อีกทีด่านปูเลยนี่เราได้ตังค์คืน135เองนะ9ขึ้นได้แต่ปัญหาคือ มันจะโลเจอหรือเปล่าตังค์มันน้อยเกินนะเด็กเพราะจริงเข้าจริงผมต้องการแค่กดตัวเดียวตอนนี้ โอ้โหดอกเบี้ยหายไปบาทนึงอะ ขึ้นเวลเกิน ดาบอีกเล่ม ได้ โอ้โหเหลือตั้ง90 บาทว่ะ โอ้โห
Live fast, die young.
เอ้ยลืมซื้อเวก แน่นๆมีโคบุโกะ2ได้ลืมลง แน่นๆ <laughs> ขนลุกขนลุกขนลุก ขนลุก เล่นตั้นเล่นได้ปะวะ ไอเนี่ยเล่นได้ เฮ้ยผมอยากเวโก้เฮ้ยทำไมผมมี dupe อีกอันหนึ่งวะ dupe อีกอันหนึ่งมาจากไหนอะ นี้ นี้ นี้คนดู dupe อีกอันหนึ่งผมมาจากไหนอะได้ dupe มาเพิ่มอีกเหรอ พี่มี2อันตั้งแต่จบด่าน3แสดงว่าผมได้จากปูมาอีกผมนึกว่าผมมี dupe อันเดียวเมื่อกี้ แน่นมากอะ แน่นแน่นอะ <laughs> เคียนแน่นสัตว์อะ ผมพูดแค่นี้ว่าแน่น <laughs> ปลอดภัยแล้วยังปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว เนี่ยคนนี้ได้แต้ม491 491คือรางวัลอะไรอะ450ไม่ถึง500หยิบกอดปีกเว้ย เข้าไปแล้วหยิบแซกเหรอหยิบแซกแล้วกันใช่ผมอยากเห็นแซก3ดาววะเป็นไปได้ปะวะกำดุบนี้ไว้เลยปะอยากเห็นแซก3อ่ะให้คนนี้ไม่กดแล้วพี่ชายโฟกัสเกมเกินน้องๆทักนานเลยมันก็ต้องโฟกัสเกมสิ เล่นเกมไม่ให้โฟกัสเกมให้โฟกัสอะไรโอ้ยให้ผมโฟกัสอะไรอะครับแล้วผมอยากโอเค Boombot เวโก้ครับ แน่นแน่น แน่นแน่น <laughs> จริงๆผมควร Boombot ไอ้นี่ไปก่อนปะไม่อันนี้แหละ Boombot เวโก้แน่นๆตรงนี้แล้วเราเหลือบัตเตอร์ใครบัตเตอร์การเล่นอีกตัวก็จบๆแล้วปะของแท้งมันพอแล้วอะเดี๋ยวรอบหน้าได้ Boombot ผมเอา Boombot แต่แซกดีกว่าผมอยากใส่แซก3ชิ้นอะแซก3ชิ้นแล้วให้มันเป็น Boombot ไป ขึ้น10ดีกว่าโว้ย อะไรอะเล่น Cypher มา แน่นๆ <laughs> เล่น Cypher มาเหรอ <laughs> ไปซะน้อง ไม่ไหวพี่นะตึงเกินนะเดสุกได้เล่าจะเท่าสนใจตบ Cypher คน มันเบิ่มเบิ่มอะครับจริงๆกด
โดเนเชีย
เกมแรกมาก็ตึงละ
ใคร donate มาขอบคุณคุณฟ้า50 donation เกมแรกมาก็ตึงแล้วอู้ตึงแน่นอนครับตึงแน่นอนแบบนี้ใช่ปะพี่แคทบอย ใช่ปะ
ไม่จริงอ้าว
โอ้โหกอด 2ดาวด่าน
ไม่ใช่
4-2 พี่แคทบอยกี่คะแนนนะ
พี่เสกมาเหรอ
โอ้ธรรมดาไม่พี่เบล9ไอสัตว์ด่าน 4-2 อะ
อ๋อ Cypher
ไปโว้ย แน่นว่ะน้องมันแน่นว่ะเราต้องเช็คคนทำ4 บาท 3เรื่องเนี้ยไอ้เช็คน่ากลัวไว้สัตว์เซิร์ฟหานี่
พี่ก็5 บาท3 ดาวใส่
โอ้ยด่าน4อะนะ พี่เป็นใครอะพี่ไม่รู้ตัว
<laughs> ทำได้เกมจบอ่ะ
เกมก็จบจริงเอาได้ของจากปูมาอีก เช็คก่อนนะครับ ซาย่า5แอนนี่5เนี่ยซาย่า5แอนนี่5แบน4เอาแบนมีคนนี้แล้วเวกโอเคมีซาย่ากับ แอนนี่ที่น่ากลัวการเล่นมอดไอ้นี้หน่อยครับมอดบูมบอทหน่อยครับ
Try reading a book.
เฮ้ยผมได้สายยาจากลูกแก้วมาวะเพียบยาวเลยเดี๋ยวผมเวล10ไปแล้ววะไปเว้ย โกเทน โกเทนคือยังไงพี่แคทบอย โกเทนเป็นยังไง
อยู่เวล
ฮะ
เองจะมีนาฬิกาที่ข้อมือ
คืออะไรอะ
นั่นเบนเทน
อ๋อ มันมาเบนเทนได้ยังไงวะ
พี่ไม่เคยดูเหรอก็พี่ถามว่าโกเทนเป็นยังไง
อะไรนะ ทำไมมันเป็นนาฬิกาที่ข้อมือ
มันก็ไม่แค่มึงก็แค่เทนจะบอกว่าจริงโกเทนก็มีอีกมุกก็คืออะไรวะไอ้ลูกโกกุล น้องโกฮังเป็นไงพี่รู้จักว่าโกเทนเนี่ย
รู้จักคนดูพิมพ์มาแล้วลูกเบจิต้า
นั่นแหละลูกนะลูกคุณตลูกใครอ่ะ
<laughs> มันดูแม่งโกเทนไหนไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยผมขายที่นี่ไม่ได้วะขายเลยนะกัน เอาเวกลงแทนไอ้นี่ดีกว่าออโรล่า
แล้วถ้าเป็นลูกชิ้นหมูอ่ะ
อุ้ยบูมบอทไปมึงปื้มแล้วเราก็เอ้าผมไม่มีถอดของแล้วควายเอ้ย ไม่เป็นไรครับเราตีบัมเบิลเวสทิ้งปื้ม โอ้โหเล่นอย่างเก่ง ผมเล่นเก่งปะ แต่กูมีเจาะหน้าเจาะหลังนะตอนเนี้ย ช่างแม่ง แล้วเราก็ย้ายตาบูมบอทมาที่เวก
แล้วถ้าเจาะหน้ามีเจาะหน้าเจาะหลังแล้วปืนมีเจาะอะไร
ไม่มันหายบวชยังเนี่ย
มันเข้ามาบ่อยเข้ามาบ่อยแสดงว่าเข้ามาบ่อยจนมันน่าจะสึกแล้วแหละพี่เข้ามาบ่อยขนาดนี้
ไปขออนุญาตเชียร์ก่อนครับ Boombot6 ที่ตึงที่สุดในยุค โกเลมอะไรโกเลมมันไหวผมบอกตัวนาน่าเอาดีๆเอาดีๆครับเอาดีๆคุณดูกระสุนกอดผม กระสุนผมนั้นมันโหดไล่ ตายยังครับโฟดิไอ้สายย่าตายยังวะ เอาสายย่าตายแล้ว เดี๋ยวกูดักใครอีก เวกไม่ต้องดักเรามีหนึ่ง แอนนี่มิดฟอร์จูนแบนวะน่าจะต้องดักแบรนด์วะ แล้วเวอีโก้2ตรงนี้ นี่นะผมมี red buff จากออโรรวยอ่ะขายออโรรวยแม่ง กอดเจาะทุกอย่างครับ <laughs> เดี๋ยวไปหาผมแต่ผมไม่มีถอดของมาผมอยากเอาเจาะเกาะกอดออกอะแต่ไม่เป็นไรบิวเนี่ยมันก็แรงแล้ว
ไม่จริงเออกอดตีช็อตนี่ผมชอบมาก
อะไรนะ
โอเคเออกอดตีช็อตอะผมโคตรชอบเลย
อ๋อ ไม่มันเก่งกับ Boombot6 ด้วยไงเพราะ Boombot6 มันเป็น damage เวทอะ
ใช่ใช่ มันติดไอ้นั่นเนี่ยเขาเรียกอะไรนะไอ้ช็อตมันนับเป็น Boombot ติดได้ด้วยไง
ใช่ใช่ใช่
อืม
top four แล้ว top four แล้ว
ดี
หาของเวโก้ดีกว่าคนดูเวโก้ขาดชิ้นหนึ่งโอ้ยตาลาปิดป่ะ ลาปิดก็ขาดหนึ่งนะจริงแล้วไม่เอาหาของเวโก้เดี๋ยวเวโก้นี่ไงเวโก้คาวการ์ด โก้คาวการ์ด ซัด นี่ก็ได้ Adaptive Helm เวโก้ไป แซกแรงสุดก็ตอนนี้แซกผมเป็น Boombot อะ โหยแซก damage 7,000โหยแซก damage true damage 3,700เลยเหรอวะ มันกาขนาดนี้วะ ที่เหลือเขาสู้ผมยังไงวะคนดูทำไมไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ไอ้สัตว์กู mark ตัวละครก่อนมึงทำอย่างเงี้ยกูใช่ปะ เวียดนามไอ้สัตว์ มึงทำอย่างเงี้ยกูใช่ปะ คิดว่ากูไม่สู้เหรอ คิดว่ากูไม่สู้คนเหรอได้เลยเวียดนาม ได้เลย เดี๋ยวรู้เลย รู้ ดูบอร์ดผมดิบอร์ดเขาไม่ได้เล่นเลยอะ ที่ผมว่าแบน3ก็ไม่ไหวเว้ยบอร์ดเนี่ย หมายถึงถ้าเขาแบน3มาก็ไม่ไหวผมอยู่ดีเอาอะไรมาไหว
อยู่ที่สะเก็ดไอ้นี่ปะสะเก็ดดาวว่าโดนโอ๊ตกอดเมื่อไหร่
<laughs> ผมว่าเขาไม่ไหวผมเว้ย ไอ้ดีๆแล้วอะ ไม่เจอแบนผมเก็บ3ตัวนี้กันเวโก้เออร์กอดแซกอยากทำ3อะ
คนเต็มเลยวะ
อะไรนะ
เหมือนได้ยินคนเข้าดิสไอ้ปื้มเข้ามาอ๋อปื้มมันออกเข้าไปใหม่
พูดอะไรวะ เฮ้ยพี่บอยพี่แพ้ไง
พี่โดน5 บาท3 ดาวพี่เผลอ
<laughs> 5 บาทอยู่ที่กูกับทุกตัวแล้วดู5 บาท3 ดาวได้ไง
มันได้รีคอมแบบว่าจากไหนก็ไม่รู้
อะไรแฮกเกมมันนะ แต่เออกอด Boombot6 เนี่ยแม่งไม่เคย last shot ใครเลยนะเหมือน สเก็ต ป้อมสเก็ตปืนนะ last shot แทน แล้วมันเลยไม่ได้ดูดใครเลย
มันดูดแค่ทีละตัวทุกครั้งที่ล่าอยู่ดีปะ
ไม่มันต้องเลือดต่ำทุกครั้งที่ไล่ก็จริงแต่ว่าตัวที่มันยิงต้องเลือดต่ำกว่า
อ่าไม่ใช่ว่าหนึ่ง
15%
อ่าเข้าใจอยู่แต่หมายว่ามันก็ดูดแค่ถ้ามันไล่รอบนั้นมันดูดไปแล้วมันก็จะไม่ดูดอีก จนกว่าจะไล่ต่อไป
Execute เอาเลยวะคนดูวันนี้เทคกี้บูเซอร์ไม่มีเลยดีเลยอะบูเซอร์การเลนเหรอ
บูเซอร์ก่อนบูเซอร์ก่อน
ฮะเออกอด อ๋อเพื่อ
เลือดเยอะเฉย
<laughs> เพื่ออะไรวะ
ไอตาที่ใส่ในของเออไอ
การเลนแล้วกัน
ของ เขาเรียกว่าอะไรนะไอตาที่ใส่นี่มันได้ผลเหมือนพวกอาร์เมน ปะ
ออกเมนอะไรวะ
ไม่ใช่อาร์ไม่ใช่อาร์เมนเหมือนผลของเอมเบมป่ะที่แบบมันจะได้ buff พิเศษของเอมเบมด้วย
ไม่มั่นใจ
ถ้าได้มันเก่งไงเออกอดเลือดเยอะมันยิงเปอร์เซ็นต์เลือดอะ
ผมขาดใครนะแบรนด์ ไอ้มิดฟอร์จูนนี่เผลอกูปะเนี่ย ไอ้เชี่ยแบรนด์มันขาดน้อยมากเลยวะ เอ้ยเวโก้6เวโก้6ไอ้ซาด เวโก้6เวโก้ขาดเท่าไหร่อ่ะ3 4 6 7ขาด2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 คนดู2 2 2เท่านั้น ไปเลยป่ะเราไปเราลงไปแล้ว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  เราลงไปแล้วเราลงไปแล้ว อุ๊ย อุ๊ย ไอ้หมอนั้นมันวับมาดูผมอ่ะมันดักเหรอ
ดักอะไรอะดักก็ชนะปะ มันแค่ไม่มันมาเช็คเปล่าว่าพี่ดักกี่ตัว
อ้าวกูไม่ดักมึงละ ไอ้ติจ้า เฮ้ยแซก ว่าแต่แซกขาดเยอะแทนว่ะหนึ่งอ่ะขาดเวโก้หนึ่งน้องเอ้ยไม่ใช่มันขาดแบนหนึ่งไอ้ควาย <laughs> แต่ผมโลไม่เจอแบนเลยวะ ผม mark แบนมันแหละ mark แล้วแต่โลไม่เจอเอง
มันมาดูพี่จริงก็ว่าพี่ดักก็ดักแบบปะ
ไม่แต่พี่ว่าแบนสามสู้บอร์ดนี้ไม่ได้เว้ยผมมั่นใจ
พี่นี่บอกดูดิ
มันกดย่อมาเลยไอ้ควาย <laughs> ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าแบนสามสู้บอร์ดผมไม่ได้บอร์ดผมแรงเกิน ไม่ทางสู้ได้
เล่นไรต่อนะมะ
เล่นแหลกกูชนะแล้วนะ
นะหมายถึงว่าเตะติดต่อตามต่อไปเรื่อยๆต่อ
มาแต่บรรณาเป็นนามตบเด็ก
ได้เลย ตบเด็กจริงไม่มีแรงด้วย
ตบเด็กดิมึงไม่มีแรงไงสัส
<laughs>
ชื่อคลิปได้ชื่อคลิปได้ช่วยคิดหน่อย Cypher ไป อะไรก็ได้ Boombot6 ก็ได้ผมไปได้หมดมีให้ผมไปไหนอีกไหมไอชื่อคลิปอะไรวะเนี่ย
พี่ชิคกี้
Cypher ไปอะไรก็ได้ Boombot6 ก็ได้ผมไปได้หมดมีให้ผมไปไหนอีกไหม
พี่แต่งนิยาย
<laughs> ชื่อโคตรยาก คิดไม่ออกอ่ะคือมันตันไปหมดแล้วอ่ะเราเล่นกันเราเล่นไปทุกรูปแบบแล้วอ่ะอันนี้ชื่อคลิปหรือคำถาม ชื่อคลิปหรือพูดให้ฟังครับอันนี้แหละตลกดี
อย่ามา
Cypher ไปอะไรก็ได้ Boombot6 ก็ได้ผมไปได้หมดมีให้ผมไปไหนอีกไหม อันนี้ถ้า recap คือเรา spike ตั้งแต่ด่าน4ตั้งแต่ 4-2 ผมไม่แพ้ใครเลยเว้ยก็คือเราหยิบ forward thinking มาเนาะไอ้คิดล่วงหน้าแล้วมันได้เงินคืนมาแถมรอบนี้ encounter เป็น encounter เนโกะแล้วเงินมันเฟ้อตอนผมขึ้นเลเวล9เงินผม90 บาทด้วยซ้ำแล้วก็ roll เปลี่ยนเป็นบอร์ดเปลี่ยนเป็นบอร์ด Boombot6 ส่วนรางวัลที่ Cypher ให้มาคือทั่งกี่อันนะ1 2 3 4ให้ทั่งมา4อัน ผมได้รางวัล370ได้ทั่งมา4อันแล้วก็ช่วง roll level 9เนี่ย Urgot ได้2เรามีแซ็กอะถ้าจริงๆเวอร์เวล9คืออะไรวะ Urgot อ่ะมันไม่3อยู่เอ้ยมันไม่2ดาวอยู่แล้วแต่ว่าผมใช้ dupe ให้มันเป็น2ส่วนตัวละครที่2ดาวโดยการ roll อ่ะจะมีแซ็กจะมีโชกาแค่นั้นอ่ะแล้วก็โคบุโกะอ่ะ3ตัวเนี้ย3ตัวนี้ที่ได้2ดาวมาแซ็กโชกาโคบุโกะแล้วผมก็โยนมาลงไปแล้วก็มีการเลนตัวหนึ่งแล้วก็เอาการเลนเปิด mod ไปเรื่อยๆโหแล้วทุกตัวเป็น mod Boombot แม่งเก่งหมดเลยอะ ผมให้เวโก้เป็น Boombot ผมให้แซกเป็น Boombot ผม mod แค่2ตัวเนาะอีก bot หนึ่งเรา mod เป็นการเลนบูเซอร์เพราะเราไม่ได้ Boombot แต่แรกอยากให้การเลนเป็น Boombot แต่ว่ามันไม่เจอ Boombot แล้วก็พยายามขึ้นเวล10เวล10ก็เล่นละเอียดเหมือนเดิมครับดูว่าใครจะทำอะไร3ดาวก็พยายามดัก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 ก็มีไอตี้แบนที่พยายามทำ3มากสุดสุดท้ายเขาไม่เล่นด้วยนะเขาสู้ไม่ได้ ของเราเยอะเกินนับ item ก็ได้อะอันนี้3 6 7 8 9 12 3 6 9 12 15ผมมี15ชิ้นก็คือเยอะกว่าเขาจากไอ้ Cypher นั่นแหละคาเลนพี่สนิทจัดเลยสนิทจริง